แม่นอยู่บ่
ครับเห็นหยัง ดินมัน จมรวมคน
มันบ่ได้โกยลงเลิกปานนั้นตัว เพราะว่าทอ
พอจะมัน
มันพ้นออกไปบักไกลหนึ่ง ถ้าแม่นก็บ่ได้ว่าเอาไปเลิกปานนั้นดอก พ้นออกไปหาอัน ในคลองบักไกลบักยาวหนึ่ง ส่องเบิ่งอยู่ท่ออยู่
หาบ่เห็นว่ะ
อยู่เฉยๆน้ำเยอะเด้อ
บ่เห็นดอกพี่น้อง ไปเปิดร่องอยู่บิ่งหน้าดีกว่า
นี่ นี่เบิ่งอยู่กกกระเดาน้อยนี่ก้อนนี่ นี่กกกระเดาน้อยนั่นนั่นตีนน้ำนั่น
เนี่ย
เออมันทอมันพ่นไปบักไกลเด้ล่ะ
พอ เมื่อย
โอ้
<laughs> พี่โหพี่โหเลย
มองตีนเจ้าของนั่นนะตีนมันบ่ได้อยู่สูงปานนี้
เออถ้ามันโผล่มากก็สิเหยียบถูกแล้วนี่ เหยียบโดนแล้วเนี่ย
บ่เหยียบมาอีกแน่มองทางหลังไปอีกนั่นน่ะทางนี่มองซื้อไม้เจ้าดอนั่นนะ เลิกก็นั้น ทอบ่ได้อยู่สูงปานนี้
โอ้ยฉันอยู่เลือกปันนี้น้ำมันซึมออกไปแล้ว
ทอบ่ได้อยู่
มันอยู่ลึกขนาดเนี้ย
สูงปานนี้ ได้ว่าอยู่นี่เด้ทอจะมาฝังจะนี่มันสิน้ำสิถึงบ่วะ
เก็บสังกะสีนี้ก่อนพี่น้อง อันตราย อันตราย มีดประกำกับบ่มีเลี่ยเลยมื้อนี้ หาทอกับบ่เจอ <laughs>
เพราะว่าลุงตึกแหอยู่หันข่อยลงมาเบิ่งเอา ข่อยลงไปยืนอยู่นี่แหมมันก็อยู่ตรงข้างๆหมองเจ้ายืนมาแน่นั่น
เสียงยังอ่ะ
คุณแจเดี๋ยวก็ไม่ได้ขับรถนะจ๊ะ
คุณแกอย่าเล่นคุณแกนะลูก
คุณแจตวดน่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้ขึ้นรถกลับบ้าน
คุณแกหายแล้วอดเลยนะ
เอาไว้ดีๆ
เสียบไว้เสียบไว้ เสียบหรือยัง
เสียบคันไหน คันไหนเสียบคันไหน
เสียบคันที่เราขึ้นมานะอย่าไปเสียบคันของ ตวดนะไหลลงไปขึ้นหมองขึ้นหมองลงอยู่นี่พี่น้อง แต่ไล่สังกะสี ยิ่งผุผุยิ่งจะอันตราย
โอ้น้ำอยู่หน้ารถ
มานี่มานี่ต้องปิดท่อนี่แล้ว เอารองเท้ามาให้ด้วย ปิดเอาน้ำขอหน้าก่อนพี่น้อง ให้น้ำเขาหน้าก่อน แรงนี่ก็ทุ เต็มดอกพี่น้อง คุณพี่ชายมาเปิด <laughs> คุณน้องชาย ต้องปิดพี่น้อง ผมแล้วปิดแล้ว ปิดเอาน้ำเข้าหน้าก่อนพี่น้อง น้ำห่วย มีน้ำอยู่หน้าแล้วก็จะ ได้น้ำห่วย โอ้ อยู่บนนอนนี่เนาะ พอประทังพอประทัง ใส่นี่ละอีเปิดเอาเลยพี่น้อง ใช้ถุงนี่ละ เปิดเอาเลย บ่ได้ถุงปุ๋ยมาเนาะ
ถุงปุ๋ยอยู่นั่นก็มีเด้ล่ะ
อยู่ไหน
อยู่อันกกเสียกเฮา
เอามาไปเอามาเลย ถ้ามีถุงปุ๋ย
ยิ้มหน่อย รอครับ บ๊ายบาย
เออ มีดมาเด็ดมีดมาเนี่ย
ใส่ละมีด
พูดนี่
โอ้
โอ้
มันสิ
หลงหน้าลืมหลังแล้วพี่น้อง นี่บ่เพิ่นว่า แก่แล้วแก่เลย
เอาขึ้นมาซะหนามนั่น
เอา เดี๋ยวล่ำ ต้นมันใช้งาน
บ่ มันคนสิเหยียบ
มีแนวใช้งานอยู่ ไว้เนาะพี่น้อง เอา ไปใส่อีกถุงหนึ่งบ่แม่นรอดไปพุ่นบ่
เอา
รอดไปเขาตรงสิ
ก็เจ้าของ
มันมีสามถุงบ่แม่นบ่
สอง
ฮะ
สองถุง
เอาแสดงว่า กันกับแม่นลาล่ำผิดเกิน
มีหลายถุงอยู่อยู่หันเอาอีกอยู่บ่
เอามาหน่อยแค่
เอาคำว่าสองถุงกับพ่อเนาะ
โอ้ยเนาะ ก็ว่าเพื่อว่ามันบ่หลาย เอามาอีก นี่ก็ไปเอามา ปิดให้มันยืงขึ้นจังน้อยพี่น้อง